หิ้งพระเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูป ซึ่งเป็นวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในบ้าน การถวายน้ำบนหิ้งพระ จึงเป็นหนึ่งเรื่องที่หลายคนให้ความสำคัญ เพราะมีความเชื่อว่าหากถวายน้ำที่สะอาดในช่วงเช้า ไม่ให้น้ำบนหิ้งขาด ถือเป็นการเริ่มวันใหม่ที่ดี ช่วยให้ผู้ที่ถวายมีความสุขความเจริญ สะอาดบริสุทธิ์เหมือนดั่งน้ำที่ถวาย จะเป็นการส่งเสริมชีวิตให้ดีขึ้นในทุกๆด้าน ทั้งเสริมเรื่องโชคลาภ การงาน การเงิน รวมทั้งได้รับอานิสงส์ต่างๆ เข้ามาอย่างต่อเนื่อง การถวายน้ำบนหิ้งพระ ต้องเปลี่ยนทุกวันไหม ควรถวายกี่แก้ว ควรถวายน้ำเวลาไหน อานิสงส์การถวายน้ำได้อะไร และคำถวายน้ำมีอะไรบ้าง วันนี้มีคำตอบ การถวายน้ำบนหิ้งพระ ปริมาณน้ำในแก้วต้องเติมเท่าไหร่ ควรเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้วแต่ไม่ให้ล้น เพราะการเติมน้ำถวายพระเปรียบเสมือนกับการเติมเต็มให้ชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์ ไม่ขาดแคลน มีกินมีใช้ตลอดไป ต้องเปลี่ยนน้ำถวายบนหิ้งพระทุกวันไหม แนะนำควรจะเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระทุกวันให้ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ เพราะการเปลี่ยนน้ำพระเปรียบเสมือนการนำทรัพย์เข้าบ้าน ต้อนรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในบ้านทุกวัน น้ำบนหิ้งพระ หากสามารถเปลี่ยนทุกวันได้จะดีมาก หรือหากไม่สะดวกถวายน้ำทุกวัน แนะนำว่าให้ถวายวันพระ หรือวันพฤหัสบดี หรือตามวันที่เราเกิดเพื่อความสบายใจ แต่ที่สำคัญคือ ควรมีการถวายน้ำพระอย่าให้ขาดเท่านั้นก็พอ น้ำในแก้วแห้งจะเป็นอะไรหรือไม่ น้ำถวายบนหิ้งพระห้ามปล่อยให้แห้งโดยเด็ดขาด เพราะการที่น้ำแห้งก็เปรียบเสมือนชีวิตที่แห้งเฉา ขาดความสดชื่น ขาดความอุดมสมบูรณ์ การเงินติดขัด แนะนำว่าให้เปลี่ยนน้ำถวายพระทุกวัน และควรจะเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้วอยู่เสมอ เพื่อเสริมการเงินที่ดี ถวายน้ำพระใช้อะไรบ้าง น้ำที่ใช้ในการถวายบนหิ้งพระ ควรเป็นน้ำดื่มปากขวด เรายังไม่ดื่มมาก่อน จะเป็นน้ำดื่มที่เปิดจากเครื่องกรองน้ำโดยตรงหรือน้ำประปาก็ได้ ถ้าใสสะอาดพอที่เราจะดื่มได้ เพราะน้ำสื่อถึงความสะอาดบริสุทธิ์ ซึ่งจะช่วยเสริมให้ชีวิตสดใส มีจิตใจเบิกบาน ควรถวายน้ำบนหิ้งพระกี่แก้ว แนะนำให้ถวาย3แก้ว อันเป็นการระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล เสริมชีวิตให้มีแต่สิ่งดีๆ ช่วงเวลาที่ดีในการถวายน้ำหรือช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการถวายน้ำพระคือช่วงไหน การถวายน้ำบนหิ้งพระนั้นควรเริ่มในช่วงเช้าของวัน การถวายน้ำหิ้งพระสามารถทำได้ทุกวัน เพราะจะทำให้ชีวิตชุ่มชื่นเปรียบเหมือนน้ำที่เราถวาย เวลา 6 นาฬิกาจะเสริมเรื่องโชคลาภที่ดี เวลา 6:30 น.จะเสริมเรื่องการเงินที่ดี เวลา 7 นาฬิกาจะเสริมเรื่องการงานที่ดี หากไม่สะดวกที่จะถวายน้ำในช่วงเวลาดังกล่าว สามารถถวายเวลาไหนก็ได้ แต่ไม่ควรเกิน 10 โมงเช้า เพราะถือเป็นการเริ่มต้นวันใหม่อย่างเป็นมงคลเพื่อต้อนรับสิ่งดีๆในวันนั้น หากไม่สะดวกถวายน้ำทุกวัน แนะนำว่าให้ถวายวันพระ หรือวันพฤหัสบดี หรือตามวันที่เราเกิดเพื่อความสบายใจ แต่ที่สำคัญคือควรมีการถวายน้ำพระอย่าให้ขาดเท่านั้นก็พอ อานิสงส์การถวายน้ำ10 ประการ 1 คล่องแคล่วว่องไว 2 มีชื่อเสียง 3 มีความสะอาดบริสุทธิ์ 4 ปราศจากความกระหาย 5 มีบริวารมาก 6 อายุยืน 7 มีผิวพรรณผุดผ่อง 8 มีพละกำลัง 9 มีปัญญามาก 10 มีความสุข คำกล่าวถวายน้ำบนหิ้งพระ และคำลาถวายน้ำบนหิ้งพระ ในขณะที่เราถวายน้ำ ต้องจับแก้วด้วยสองมือยกขึ้นสูงเหนือศีรษะเล็กน้อย น้อมถวายด้วยความศรัทธา กายของเราก็จะน้อมตามใจไปด้วยความอ่อนน้อม ให้ตั้งจิตประดุจหนึ่งว่าพระพุทธองค์ทรงประทับนั่งอยู่ตรงหน้าเราผู้ถวายและกล่าวคำถวายดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ อรหตาทีหิ นวคุเนหิ สมันนาคตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง อุทกัง เทมิ ข้าพเจ้าขอถวายน้ำฉันนี้ แด่องค์พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ แต่จะสวดหรือไม่สวดก็ได้ ตามความสะดวกของแต่ละคน แต่สิ่งที่ควรทำคือ บอกกล่าวท่านด้วยวาจาว่าได้ทำการถวายน้ำให้ท่านแล้ว โดยอาจจะกล่าวดังนี้ ข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ขอน้อมถวายน้ำดื่มนี้เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เพื่อสักการบูชา น้ำพระทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญา เปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์ พระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพระองค์โปรดรับน้ำดื่มนี้จากข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุ เวลาจะเปลี่ยนน้ำบนหิ้วพระก็ต้องมีคำกล่าวลา คำกล่าวลาดังนี้ เสสังมังคลายาจามิ เสร็จแล้วให้นำไปรดน้ำต้นไม้